ย้อนรอยแมตช์เดือด จันแจ่มสุวรรณเพ็ง อิมานเคลิบเคยเจอกันแล้วปี 2566 มีดราม่าด้วย จันแจ่มสุวรรณเพ็งเตรียมกระแทกหมัดดวลอิมานเคลิบนักชกแอลจีเรีย 7 สิงหาคมเวลา 3:34 น.ย้อนรอยแมตช์เดือดทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้วเมื่อปี 2566 มีดราม่าเกิดขึ้นด้วย จันแจ่มสุวรรณเพ็งหลังไล่อัดตุรกีมวยหญิงโอลิมปิก 2024 ลิ้วเข้ารอบรองชนะเลิศการันตีเหรียญทองแดงให้ทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อย โดยด่านต่อไป จันแจ่มจะต้องเจอของแข็งอย่างอิมานเคลิบนักชกจากแอลจีเรียที่มีประเด็นร้อนเรื่องฮอร์โมนเทสโทสเตอร์สูง อย่างไรก็ตามจันแจ่มสุวรรณเพ็งและอิมานเคลิบเคยเจอกันมาแล้วในรอบรองชนะเลิศศึกมวยสากลหญิงชิงแชมป์โลก 2023 ที่ประเทศอินเดีย โดยเป็นฝั่งเคลิบชนะคะแนนเอกฉันท์ 5-0 เสียงก่อนในท้ายที่สุดของการแข่งขันมวยสากลหญิงชิงแชมป์โลก 2023 สหพันธ์มวยสากลนานาชาติ อีบะตัดสิทธิ์และปรับแพ้เนื่องจากอิมานเคลิบตรวจเพศไม่ผ่านสำหรับรอบรองชนะเลิศมวยหญิงโอลิมปิก 2024 รุ่น 66 กิโลกรัมหญิงจันแจ่มสุวรรณเพ็งจะพบกับอิมานเคลิบในวันที่ 7 สิงหาคมเวลา 3:34 น.ตามเวลาประเทศไทย ยิมนาสติกชายฟิลิปปินส์ขึ้นแท่นชาติแรกของอาเซียนคว้าทองโอลิมปิก 2024 เหรียญทองแรกของอาเซียนคาร์ลอสยูโรนักยิมนาสติกฟิลิปปินส์คว้าเหรียญทองยิมนาสติกโอลิมปิก 2024 คาร์ลอสยูโรนักยิมนาสติกฟิลิปปินส์เฉือนแชมป์เก่าจากอิสราเอลคว้าเหรียญทองยิมนาสติกประเภทฟลอร์เอ็กเซอร์ไซส์ชายโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ยูโรทำคะแนนได้ 15.000 เป็นนักกีฬาคนแรกของอาเซียนที่ได้เหรียญรางวัลในโอลิมปิกหนนี้ และยังเป็นนักกีฬาฟิลิปปินส์คนที่สองที่ได้เหรียญทองในกีฬาโอลิมปิกต่อจากไฮดีลีน ดิอาสนักยกน้ำหนักหญิงรุ่น 55 กิโลกรัมหญิงที่ได้เหรียญทองเมื่อ 3 ปีก่อนที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ขณะที่เหรียญเงินเป็นของอาเตมดอนโกพียัตแชมป์เก่าจากอิสราเอลที่ทำได้ 14.966 คะแนนเหรียญทองแดงเจคจาแมนจากสหราชอาณาจักร 14.993 คะแนนสรุปเหรียญโอลิมปิก 2024 วันที่ 3 สิงหาคมจีนยังนำอเมริกา ฝรั่งเศส ออสเตรเลียตามไล่บี้ สรุปเหรียญโอลิมปิก 2024 วันที่ 3 สิงหาคมจีนยังเป็นผู้นำสหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส ออสเตรเลียตามไล่บี้ สรุปเหรียญการแข่งขันโอลิมปิก 2024 ณ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสโดยมีชาติเข้าร่วมทั้งสิ้น 206 ชาติแบ่งเป็น 32 ชนิดกีฬา 329 อีเวนต์ชิงชัย 306 เหรียญทอง สรุปเหรียญประจำวันเสาร์ที่ 3 สิงหาคม 67 มีดังนี้ อันดับ 1 จีน 16 เหรียญทอง 12 เหรียญเงิน 9 เหรียญทองแดงรวม 37 เหรียญ อันดับ 2 สหรัฐอเมริกา 14 เหรียญทอง 24 เหรียญเงิน 23 เหรียญทองแดงรวม 61 เหรียญ อันดับ 3 ฝรั่งเศส 12 เหรียญทอง 14 เหรียญเงิน 15 เหรียญทองแดงรวม 41 เหรียญ อันดับ 4 ออสเตรเลีย 12 เหรียญทอง 8 เหรียญเงิน 7 เหรียญทองแดงรวม 27 เหรียญ อันดับ 5 สหราชอาณาจักร 10 เหรียญทอง 10 เหรียญเงิน 13 เหรียญทองแดงรวม 33 เหรียญ อันดับ 6 เกาหลีใต้ 9 เหรียญทอง 7 เหรียญเงิน 5 เหรียญทองแดงรวม 21 เหรียญ อันดับ 7 ญี่ปุ่น 8 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน 9 เหรียญทองแดงรวม 22 เหรียญ อันดับ 8 อิตาลี 6 เหรียญทอง 8 เหรียญเงิน 5 เหรียญทองแดงรวม 19 เหรียญ อันดับ 9 เนเธอร์แลนด์ 6 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดงรวม 14 เหรียญ อันดับ 10 แคนาดา 4 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน 7 เหรียญทองแดงรวม 15 เหรียญ ส่วนไทยมีตุนไว้แล้วอย่างน้อยเหรียญทองแดงจากจันแจ่มสุวรรณเพ็งในมวยสากลรุ่น 60 กิโลกรัมหญิง ซึ่งรอบรองชนะเลิศ จะพบอิมานเคลิฟ อัลจีเรีย ที่กำลังเป็นที่พูดถึงเรื่องการตรวจเพศไม่ผ่านในวันที่ 6 สิงหาคมนี้หากผ่านไปได้ก็จะได้เข้าชิงเหรียญทอง